หายหน้าไป ยี่สิบ ปีรู้สึกผิดต่อดู๋สัญญา บ้านหรูอ้อนเกวลิน อดีตนางเอกดัง เป็นอีกหนึ่งคนดังที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานกว่า ยี่สิบ ปี สำหรับอ้อนเกวลิน อดีตนักร้องนางเอกชื่อดัง ที่กลับมาครั้งนี้ยังคงสวย อ้อนเกวลินเข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่ออายุ สิบห้า ปี จากการชนะการประกวด คอฟฟี่เมต สเตจ ชาเลนจ์ ประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จากนั้นก็รับงานแสดงถ่ายแบบและมีผลงานเพลงต่างๆมากมาย โดยมีผลงานเพลงที่มีชื่อเสียงมากคือเพลง รักเธอไม่มีวันหยุด และเพลงใจบางๆ ปัจจุบัน อ้อนวิวากับแฟนหนุ่มและมีครอบครัว เป็นคุณแม่ลูกสองที่แซ่บสุดๆ อายุเข้าสู่เลขสี่แล้ว แต่กาลเวลาทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆ เมื่อ ยี่สิบ ปีสวยอย่างไร ปัจจุบันสวยขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปอีก วันนี้เรามาชมบ้านพร้อมกับภาพล่าสุดของสาวอ้อนเกวลิน และอัปเดตช่วงชีวิตที่หายไปให้แฟนๆหายคิดถึง หลายคนก็จะบอกว่าหายแต่จริงๆในใจอ้อนก็ไม่ได้หายนะ แต่ว่าแค่ไม่ได้รับละคร คนจะติดภาพเราเล่นละครบ่อย แล้วพออ้อนไม่รับละครเลยก็เลยหายไป จบจากละครปุ๊บก็ไปเป็นนักร้องเต็มตัว แล้วหลังจากนั้นก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต มีเพลง และย้อนกลับไปอยากจะบอกว่ามามีชื่อเสียงมีละครให้ทุกคนได้เห็นมาจากการเลือกในวันนั้นของพี่ดู หลังจากที่เราชนะ คอฟฟี่เมต ชาเลนจ์ เรายังไม่มีโอกาสได้ร้องเพลง แต่มีพี่เขาพาไปแคสติ้งพี่ดูบอกให้ทำอะไรอ้อนทำหมดเลย แล้วพี่ดูก็บอกเลยว่าฉันเอาคนนี้ ปรากฏว่าพอวันไปออกกองถ่ายจริงๆก็เรียบร้อยเลย อยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ต้องหยุดแล้วค่อยพูด ถึงขั้นพี่ดูพูดใส่หน้าอ้อนว่าพี่ผิดเองที่เลือกเรา ตอนนั้นเรารู้สึกว่าอยากตาย รู้สึกขอโทษมากๆ ปล่อยโฮไม่รู้กี่รอบ แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่เล่นละครอีกต่อไป แต่มาอีก ห้าสิบ เรื่องจ้า และสิ่งที่ผ่านมาอยากบอกพี่ดูว่าอยากขอบคุณพี่ดูมากๆ ที่เลือกอ้อนวันนั้น พี่เลือกไม่ผิด แล้วอ้อนมามีทุกอย่างวันนี้ได้ ครอบครัว แล้วลูกๆหลานๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ มาจากการที่พี่ตัดสินใจเลือกอ้อนในวันนั้นไม่รู้จะกราบขอบพระคุณและทดแทนบุญคุณพี่ยังไง ขอบคุณมากๆ บทตอนนี้กลายเป็นคุณแม่อีคิวสิบขวบ ไอคอนจะสี่ขวบ จริงๆอีคิวเป็นลูกของสามีไม่ได้แต่งงาน เขามาแต่งงานกับอ้อน อ้อนเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบเบาะแล้ว ต้องมาดูแลเขา มาอยู่กับเขา คำเดียวก็คือเรารักแฟนเรา แล้วรักทุกคนที่เกี่ยวข้อง